หันธรรมยังทบติงสการปาทังพนามาเส
อายังโคเมกายโย กายของเรานี่แหละ อุทังปาทัตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสมัตตกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานาปการสะสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้ เกสาคือผมทั้งหลาย โลมาคือขนทั้งหลายนาคา คือเล็บทั้งหลายทันตาคือฟันทั้งหลายตาโจ นัง มังสังเนื้อ นาหารูเอ็นทั้งหลายอาทิ กระดูกทั้งหลายอาทิมินชังเยื่อในกระดูกวักกังไต หาทยังหัวใจ ยะกะนังตับกิโลมะกังพังผืดอิหากังมามปัปภาสังปอดอันตังไส้ใหญ่อันตะคุณังสายรัสไส อุทาริยังอาหารใหม่การิสังอาหารเก่าอิตังน้ำดี เสมหังน้ำเสลดปุปโพ น้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเสโท น้ำเหงื่อเมโท น้ำมันข้นอาสุน้ำตา วาสาน้ำมันเหลวเคโรน้ำลายสิงคานิกาน้ำมูกราสิกา น้ำมันไขข้อมุตตังน้ำมูดมัทธเกมัทธรุงคังเยื่อในสมองเอวมยังเมกายโย กายของเรานี้อย่างนี้ อุทังปาทัตตราเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสมัตถกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานัปปการสะอสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล